ครับวันนี้ที่สำนักสงฆ์พุทธรัตนอุทยานนะครับ บ้านหนองหลวงนะครับตำบลหนองหลวงของเราวันนี้มา เยี่ยมชมทาง ทางวัดนะครับทางโดยนำโดยท่านเจ้าวาดนะครับ แล้วก็ทางวัดหนองหลวงก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการทำเตาเผาขยะชีวมวลนะครับ ซึ่งเป็นเตาเผาขยะน่าจะเป็นเตาที่เก้าแล้วนะครับ ที่เริ่มมีการทำเตาเผาขยะในพื้นที่อำเภออุ้มผางของเรานะครับ ซึ่งเตาเผาขยะชีวมวลเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหา ปัญหาขยะในพื้นที่นะครับซึ่ง ทางส่วนราชการบางทีเนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะครับหรือว่าเข้าไปแล้ว ไม่สามารถกำจัดขยะได้หมดนะครับตัวเตาเผาขยะชีวมวลเนี่ยก็จะเป็นเตาหนึ่งที่ช่วย ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการแก้ไขปัญหาขยะในครัวเรือนนะครับ โดยเราจะส่งเสริมให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับทุกๆแห่งนะครับทำเตาเผาขยะขึ้นในทุกๆหมู่บ้านนะครับ โดยการนำ นำขยะมาคัดแยกให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาเผาขยะนะครับส่วนขยะรีไซเคิลที่ใช้ได้เนี่ยเราก็จะให้เอาไปจำหน่ายนะครับแล้วขยะที่ใช้ไม่ได้หรือว่าเป็นขยะ มลพิษเนี่ยเราก็จะเอามาเข้าเตาเผาขยะชีวมวลเพื่อแก้ปัญหา ขยะในพื้นที่ในหมู่บ้านในชุมชนของอำเภออุ้มผางของเราครับ
ก่อขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อย
ครับสำหรับการ
บุกเข้า
การคัดแยกขยะนะครับ ก็อำเภออุ้มผางนะครับเราได้มีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับมีการคัดแยกขยะนะครับขยะที่รีไซเคิลใช้ได้นะครับเราก็จะแยกออกส่วนขยะที่ใช้ไม่ได้เราก็จะนำมาแยกแล้วก็ การเผาทำลายนะครับโดยเรามีเตาชีวมวลนี่นะครับ เตาตัวนี้เนี่ยสามารถกำจัดขยะได้นะครับประมาณวันสี่ร้อยกว่าโลนะครับเพื่อ ให้องค์กรหรือชุมชนเนี่ยเขาเข้ามาดำเนินกิจกรรมแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับวันนี้เนี่ยการทำเตาของเราก็จะมีทั้งพระนะครับทั้งชาวบ้านทั้งฆราวาสนะครับเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดความเข้มแข็งในชุมชนของเราครับ
หลวงพ่อครับทราบว่าที่บ้านหนองหลวงเนี่ยมี การคัด แยกขยะ ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แล้วก็ไปต่อยอดยังไงครับเนี่ย
เอ่อก็ก่อนที่จะอธิบายถึงเอ่อณปัจจุบันนี้ก็เท้าความไปนิดนึง ก็คือ
แล้วติดแล้วมันก็เผาตรงนี้เลย
ประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ไป
งบ จริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อทรายนะ
ศึกษา การเก็บขยะ แยกคัดแยกขยะที่อำเภอแม่สอด
งบจะอยู่ ทรายห้วยถ้าเกิดเราไปเอาทรายห้วยถ้าเกิดทรายอย่างทรายห้วยมีนี่เราเอาทรายห้วยมาก่อได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในขณะนั้น นโยบายของทางภาครัฐบอกว่า
มันก็จะขึ้นไปที่ไปทำที่โกสลัดนี่หมด
ทุกชุมชนทุกหน่วยงานควรจะคัดแยกขยะเพื่อที่จะ
คือที่เราต้องซื้อจริงๆคือ
กำจัดขยะอย่างถูกต้อง ก็ได้ในแนวคิดเนี่ยก็มาเริ่ม
ปูน อิฐแดง แล้วก็เหล็ก
เก็บขยะในชุมชนก็มาคุยกับชุมชนว่า
ใช่ทรายนี่เราไปขนเอาที่ห้วยได้
ขยะที่เราเอาไปทิ้งไปเผาขยะในกองขยะที่เทศบาลเข้าไปจำกัดนั้น
ปูนอิฐแดงแล้วก็เหล็ก
มันน่าจะมีมลพิษมากกว่า ถ้าหากว่าเราเก็บมาแล้วเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินเข้ามา ช่วยเหลือชุมชนมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าก็เลยได้แนวคิดนี้ก็มาเริ่มต้นขึ้นมาคุยกับชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาบอกว่าเอ้เห็นดีด้วย
นี่ ถ้าจะทำอ่ะ โทรบอกหมอติ่งเพราะหมอติ่งเนี่ย
ก็เลยเริ่มต้นมามาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
คนเริ่ม
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสองเริ่มมาถึงปัจจุบันนี้เก็บขยะเพชรพลอย
หมอติ่งเนี่ยเป็นคน ติดต่อให้
ทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือน
คนที่สอนทำเตาเนี่ยมาสอน
นะ ตั้งแต่เก็บมาก็ได้
นี่ คนที่ทำคนที่ทำเป็นนะ
เงินงบประมาณที่เราขายขยะเราได้มาเราก็ไปช่วยชุมชนน้ำท่วมบ้าง
คนที่ทำเป็นนี่จะมีหมอติ่งหมอโก ไอ้นพลักษ์
เกี่ยวกับโรคโควิดบ้างเราก็ไปช่วยชุมชน
เนี่ยสามคนนี้เคยไปทำมาแล้ว
แล้วก็ผู้สูงอายุติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงแม้กระทั่ง ชุมชนที่มีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชายแดน
โอ้ยนายกเกียรติเนี่ยนะ
ระหว่างสู้รบกันแล้วก็เอางบประมาณนี้ไปซื้อพวกกาแฟไปซื้อเอ็มร้อยให้กับชลบเป็นผู้รักษาอันนี้ก็คือเรากระจายไปถึงจุดนะปัจจุบันนี้ อาจารย์เริญพร
ปกตินี่ หมู่บ้านนี่มีกี่ครัวเรือนครับ
ไม้ค้ำไง
ร้อยแปดสิบ หกครัวเรือนครับ
ร้อยแปดสิบหก
ครับ
แล้ว วิธีการขยะในหมู่บ้านทำยังไงเนี่ย
ขยะทั่วไปที่เราไม่ใช้ครับก็จะเอาไป ใส่ถุงมั่งใส่ในถังขยะมั่งให้เทศบาลมาเก็บไป
ก็เขี่ยตรงกลางเราทำช่องไว้ตรงกลางนี่ไง
อ่า
ทำลาย
เนี่ย
อ่า
แล้วก็อีกขยะอีกส่วนหนึ่งที่จะกลับมารีไซเคิลได้ก็
ใช่
จะเอามาให้ทางวัดเป็นขยะเพชรพลอยของวัดเรา เพราะหลวงพ่อแกเป็นคนก่อตั้ง
ไม่แต่จริงๆอ่ะ เราควรจะคัดแยกเป็นขยะแห้ง
กองทุนขยะเพชรพลอยของหมู่บ้านขึ้น
ถ้าขยะเปียกเนี่ยขยะเปียกเนี่ยเผาก็จะเป็นลักษณะเนี้ย
หลัง อพอได้ จากการขายขยะเพชรพลอยเสร็จก็เงินในส่วนนั้นก็จะไปช่วยเหลือชาวบ้าน
มันจะมีควัน
เยี่ยมคน แก่คนเฒ่าผู้ป่วยติดเตียง หรือว่ามีงาน
ถ้าเกิดขวดพลาสติกเราก็แยกขายไง
ศพในหมู่บ้านก็จะใส่ปัจจัยไปให้ช่วยเหลือชาวบ้าน
กระดาษขวดพลาสติกก็แยกขายแต่ถ้าเกิดเป็นพวกถุงขนมถุง
ทีหนึ่ง
อ๋อเขารวบรวมทุกวันไหนเนี่ย
อะไรเงี้ย
ทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือนครับ
ยี่สิบแปดของเดือน
ครับ
อ๋อชาวบ้านร่วมใจกันเลย
ครับเอาไว้ตรงหน้าบ้านหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน
ขวดสีๆนะ
แล้วก็จะมีคณะกรรมการของกองทุนขยะเพชรพลอย
ใส่นี่เผาได้
จะนำรถกระบะไปเก็บเก็บแล้วมารวบรวมไว้ที่วัดจะมาคัดแยกอีกทีนึง จะแยกเป็นพวกขวด
แต่ถ้าเกิดอย่างอย่าง
น้ำขวดพลาสติกหรือว่า
จะให้เผาให้มันไหม้ไหม้ดีๆอ่ะ
กล่อง หรือว่าจะเป็นเศษเหล็กก็จะคัดแยกออกมาจะให้มีผู้
มันต้องคัดขยะแล้วก็เอาแยกไว้ให้เป็นขยะแห้ง
รับ
อืม
ซื้อมาซื้อที่วัดเลย
เราตั้งตั้งไว้ตั้งหาก ตอน ก่อนก่อนที่เราจะใส่ขยะลงไปให้เราเอา ตัวถังนี้ออกแล้วเราก็เอาขยะเนี่ยใส่ลงไปเลย
เป็นล่าง
ใส่หมดเลย
ใช่ใส่ได้หมดเลย
เอาใส่ก่อนเลย
เอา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 พวกนี้ใส่ก่อน เดี๋ยวไอ้ขวดมันจะนอก อ่า พวกนี้ข้างล่าง อ่าเอามา อ่า ขยะอ่ะอันนั้นมาอ่ะนี่ เอาอันนี้ลงก่อน อันนี้ขยะเปียก อันนั้น
ถ้าฝนตกนี่เผาได้ไหมครับ
ฮะ
ถ้าฝนตกนี่เผาได้ไหมครับ
อ่าถ้าฝนตกน้อยๆเผาได้ แต่ถ้าเกิดฝนตกเยอะๆไม่ไม่อยากให้เผา เพราะว่าฝนมันก็จะลงไปทำให้ความร้อน ก็คือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์
อ๋อเราใช้ฝาปิดใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ใช้ก็คือเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ใส่ แล้วเราก็เผาเลย
นี่ใส่เลย
ไม่ที่ไม่เอาเอาไม่ใส่ขยะ ไม่ใส่ขยะต่อ ไปรีไซเคิลต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะแจก วัตถุ ในการ
รอ หลวงพ่อไหมหรือว่าไม่ต้อง